หมุนไป เติม
บ่ตรงพ่อ
ตรง ตรงวะ เดี๋ยวเดี๋ยว
หมุนหลายหมุนหลายเที่ยเลยก็สิห่าง
เจ้าหลุดเดี๋ยว บังคับยังได้
โอ้บ่ถึกเลยบาดนี้
เกี่ยว
ไม่ คาดนี่
โอ้ จักใส่หยังนั่นก็ได้
หมุนกับรถ
สัน หัว
ได้บ่
แล้ว ค่อยหมุนเขา เนี่ยรอยเดียวนี่
บัดบัดนี้เอาเอาอันนี้มัดมัดใส่อันนี้สองรอบสองรอบ เสือกนี่ ใส่นี่สอกเรือ อยากไกลตรงนี้
แค่นี้บ่
นี่นี่นี่ตรงนี้
เดี๋ยวหันวงกูสิได้ดึงไปหาเสียกอีเสียขาดนะ
เออ เอาอันนั้นอันเทปดำมามัดไว้นี่หนึ่ง มัด
อ๋อร่างมึงบันมันเป็นยังไงบัน
เบิดคือเก่าฮะ
เอาไป
ฮะ อ้าว ยากกว่ากันทั้งนั้น
ให้บางปูสูบอยู่ เปิด แต่ตัดทอมาตรงคันนี้
เอา
เปิด
ยกกระดาษขึ้นลูก
เปิดปั๊ม
ไม่รู้ได้
โซล่าเซลล์ โอเค โร
ว่านผู้เขาม่านนะเขาก็นัดว่า
ไฮโวลต์
รถนี่ยังกับว่า
ออน
มื้อแรกเขาไปว่าแล้วแล้ว
ปึ๊บ มาแล้วครับ
นี่เดี๋ยวรถเขาเขามีมาหนีมาจอดพี่ได้เด้
เดี๋ยวไปดูน้ำกัน
มาที่เนียน ประตูก็ไม่เห็นออกไปหาจักเที่ยเขาเขาเมียก็ไปจอดถาวเงินอยู่เฮียนพุ่นน่ะ
มาแล้ว
ออกไปหาผู้โหลดอยู่เฮียนนั่นดอก
พุ่งกระจาย มาแล้ว
โอ้เล่นน้ำสงกรานต์ก่อน ร้านยังบ่ได้เล่น
เอา ทันบ่
แต่ละแห้งโดนแบบนี้เหรอจ้า
<laughs> มันจะตรงนั้นมันจะบ่ทันน่ะ
ฮะ
เอามาเพิ่มที่วานเหรอ เพิ่มที่พ่อมา
โอเคได้แล้ว
มันลงเลยแถวนี้ โอ้ยมันไหลลงไปได้ซ้ำ โอ้แต่ไหล